มันมีตอนหนึ่งในเรื่อง Adventure Time ที่ฟินกับเจคกำลังจะเข้านอน หลังผ่านการผจญภัยมา 7 วัน แต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น จนทำพวกเขานอนไม่หลับ นั่นคือมีม้าตัวหนึ่งจ้องมองพวกเขาจากนอกหน้าต่างทำให้พวกเขาคุยกันเลยว่าหลับไม่ลงแน่ๆ ถ้ามีม้าตัวนี้จ้องมองอยู่แบบนี้ ต่อมาทั้งคู่ก็หาวิธีแก้กัน แต่ทุกวิธีก็ไม่ได้ผลเลย จนทั้งคู่ต้องงัดแผนสุดแปลกออกมา คือแต่งตัวมันให้เป็นกระต่าย เหยี่ยวจะได้เอาตัวมันไป ซึ่งถึงแม้ตอนแรกๆมันจะสำเร็จ แต่พอผ่านไปไม่นาน มันก็กลับมาซะงั้น แถมแย่กว่า คือมันเข้ามาในบ้านอีกด้วยทำให้ฟินไม่มีทางเลือก เพราะต้องสั่งสอนไอ้ม้าตัวนี้ จนได้รู้ความจริงว่าม้าตัวนี้มันก็คือไอคิงที่ปลอมตัวมา จากนั้นพวกเขาก็สู้กับไอคิงจนจัดการได้สำเร็จ และฟินก็ถามไปตามตรง ว่าทำเรื่องแบบนี้ไปทำไม ไอคิงก็เลยอธิบายเหตุผล ว่าเขาอยากจะมีความสุขเหมือนพวกฟิน เลยแอบมาดูว่าทำยังไงถึงจะมีความสุข แล้วเขาก็เล่าเรื่องตัวเองต่อ แต่ก่อนที่เขาจะเล่าจบ ฟินกับเจคก็เผลอหลับไปซะงั้น